เตรียมการและขั้นการปฏิบัติการนะครับหน่วยได้จัดกำลังพลนะครับจำนวน การแก้ปัญหายาเสพติดและการ
ก่อนที่ท่านจะกลับนะครับท่านอาจจะมีการพูดคุยกับพวกเราหรือว่าอาจจะเข้าทักทายพวกเรานะครับวัดแห่งนี้นะครับได้มีการจัดตั้งขึ้นนะครับตั้งแต่ปี
กลุ่มสีเขียวเนี่ยจะมีการบำบัดในรูปแบบที่เฉพาะนะ CBTX นะครับ
สั่งการใน ลักษณะของธนบุรีโมเดลและร้อยเอ็ดโมเดลเป็นลำดับ
1,300,000 คน ซึ่งเรามีส่วนราชการทั้งส่วนกลางส่วนกลางภูมิภาคส่วนท้องถิ่นแก่การนำนโยบายสำคัญของทางรัฐบาล นะมาขับเคลื่อน
มากในการที่จะพยายาม ปราบปรามปัญหายาเสพติดของทางประเทศนะคะ ว่ารัฐบาลจะช่วย support ตรงนี้ได้บ้างนะคะอันนี้ก็เต็มที่แล้วก็ไม่อยากก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะออกมาต้องอาศัยกำลังที่เข้มข้นขึ้นค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ขอให้ปปส.ค่ะกับ พอดีใกล้หายแล้ว ก่อนอื่นเลยนะคะสุขสันต์วันเกิดนะคะ
1 2 3
สมัครมาด้วยนะ ตัวอย่างที่
อำเภอได้ชี้แจงเรื่องของ OCPS ค่ะ
พบผลบวกอยู่ 945 ราย แล้วก็ เข้าสู่ระบบ
คณะรัฐมนตรีดิฉันร้อยตำรวจเอกหญิงอนุนีอินทรมณีนายอำเภอจตุรพักษ์
ก็ยกไว้ให้เป็นวาระแห่งชาติด้วยนะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรง
ที่รัฐบาลได้ มีนโยบายกำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นปัญ
หา แล้วก็ของทั้งจังหวัดรวมไปถึงประเทศ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะว่ารัฐบาลก็ขอยืนยันค่ะว่าจะทำให้
เราจะ อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อความชุ่มฉ่ำนะครับเย็นสบายอากาศเย็นสบายท่านกีฬายุบอกชุดที่2ได้เลยครับขอบคุณมากครับชุดที่2ครับบริการท่านนะครับจน จบงานทุกเรื่องนะครับขอบพระคุณมากครับทีมงานทุกท่านส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชุดสปต.ชุดบริการตำบลไม่ว่าจะเป็นเกษตรอำเภอ